พระธรรมมัทธิวบทที่หกจงระวังอย่าทำดีเพื่อเอาหน้าถ้าทำเช่นนั้นท่านจะไม่ได้รับบำเหน็จจากพระบิดาของท่านในสวรรค์ดังนั้นเมื่อท่านให้ทานแก่คนขัดสนอย่าตีคองร้องเปล่าเหมือนที่คนหน้าซื่อใจคดทำในธรรมศาลาและตามถนนหนทางเพื่อให้ผู้คนยกย่องชมเชย เราบอกความจริงแก่ท่านว่าเขาได้รับบำเหน็จของตนเต็มที่แล้วแต่เมื่อท่านหยิบยื่นแก่คนขัดสนอย่าให้มือซ้ายรู้สิ่งที่มือขวาทำเพื่อการให้ของท่านเป็นความลับแล้วพระบิดาของท่านผู้ทรงเห็นสิ่งที่ทำเป็นการลับจะประทานบำเหน็จแก่ท่านและเมื่อท่านอธิษฐานอย่าเป็นเหมือนคนหน้าซื่อใจคดเพราะพวกเขา ชอบยืนอธิษฐานในธรรมศาลาและตามมุมถนนเพื่อให้คนเห็นเราบอกความจริงแก่ท่านว่าพวกเขาได้รับบำเหน็จของตนเต็มที่แล้วเมื่อท่านอธิษฐานจงเข้าไปในห้องปิดประตูและอธิษฐานต่อพระบิดาของท่านผู้ไม่ปรากฏแก่ตาแล้วพระบิดาของท่านผู้ทรงเห็นสิ่งที่ทำอย่างลับๆจะประทานบำเหน็จแก่ท่าน และเมื่อท่านอธิษฐานไม่ต้องพูดพร่ำซ้ำซากเหมือนคนต่างศาสนาเพราะเขาคิดว่าพูดมากๆพระจึงจะได้ยินอย่าทำอย่างเขาเลยเพราะพระบิดาของท่านทรงทราบว่าท่านต้องการอะไรก่อนที่ท่านจะทูลขอต่อพระองค์ฉะนั้นท่านควรจะอธิษฐานดังนี้ว่าข้าแต่พระบิดาของข้าพระองค์ทั้งหลายผู้สถิตในสวรรค์ ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เทิดทูนสักการะขอให้อาณาจักรของพระองค์ได้รับการสถาปนาไว้ขอให้พระประสงค์ของพระองค์สำเร็จในโลกเช่นเดียวกับในสวรรค์ขอโปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายในวันนี้ขอทรงยกนี่ให้ข้าพระองค์ทั้งหลายเหมือนที่ข้าพระองค์ทั้งหลาย ได้ยกนี้ให้ผู้ที่เป็นนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายเช่นกันและขออย่าให้ข้าพระองค์ทั้งหลายล้มลงเมื่อถูกทดลองแต่ขอทรงช่วยข้าพระองค์ทั้งหลายให้พ้นจากมารร้ายเพราะถ้าท่านอภัยให้ผู้ที่ทำผิดต่อท่านพระบิดาของท่านในสวรรค์จะทรงอภัยให้ท่านด้วยแต่ถ้าท่านไม่ยอมอภัยบาปผิดของผู้อื่นพระบิดาก็จะไม่อภัยบาปผิดของท่านเช่นกัน เมื่อท่านถืออดอาหารอย่าทำหน้าเศร้าเหมือนคนหน้าซื่อใจคดเพราะเขาปั้นหน้าเพื่อให้คนเห็นว่าพวกเขากำลังถืออดอาหารเราบอกความจริงแก่ท่านว่าเขาได้รับบำเหน็จของตนเต็มที่แล้วส่วนท่านเมื่อถืออดอาหารจงล้างหน้าเอาน้ำมันชโลมศีรษะเพื่อจะไม่เป็นที่สะดุดตาใครว่าท่านกำลังถืออดอาหารนอกจากพระบิดาของท่าน ผู้ไม่ปรากฏแก่ตาและพระบิดาของท่านผู้ทรงเห็นสิ่งที่ทำเป็นการลับจะประทานบำเหน็จแก่ท่านอย่าสะสมทรัพ์ยสมบัติไว้สำหรับตนในโลกที่ซึ่งแมลงและสนิมอาจทำลายได้และที่ซึ่งโจรอาจงัดแงะเข้าไปขโมยได้แต่จงสะสมทรัพ์ยสมบัติไว้สำหรับตนในสวรรค์ที่ซึ่งแมลงและสนิมไม่อาจทำลายได้ และที่ซึ่งโจรไม่อาจงัดแงะเข้าไปขโมยได้เพราะทรัพย์สมบัติของท่านอยู่ที่ไหนใจของท่านก็อยู่ที่นั่นด้วยดวงตาคือประทีปของกายหากตาของท่านดีทั้งกายของท่านก็จะเต็มไปด้วยความสว่างแต่ถ้าตาของท่านเสียทั้งกายของท่านก็จะเต็มไปด้วยความมืดหากความสว่างในท่านเป็นความมืดมน ความมืดนั้นจะหนาทึบสักเพียงใดไม่มีใครเป็นข้าสองเจ้าเบาสองนายได้เขาย่อมเกลียดนายคนหนึ่งและรักนายอีกคนหนึ่งหรือพักดีต่อนายคนหนึ่งและดูหมิ่นนายอีกคนหนึ่งท่านจะรับใช้ทั้งพระเจ้าและเงินทองไม่ได้เพราะฉะนั้นเราบอกท่านว่าอย่าวิตกกังวลเกี่ยวกับชีวิตของท่านว่าจะเอาอะไรกิน หรือเอาอะไรดื่มหรือพวงเกี่ยวกับร่างกายของท่านว่าจะเอาอะไรนุ่งหม่มชีวิตสำคัญยิ่งกว่าอาหารและร่างกายสำคัญยิ่งกว่าเครื่องนุ่งหม่มไม่ใช่หรือจงดูนกในอากาศมันไม่ได้หวานหรือเก็บเกี่ยวหรือสะสมไว้ในยุ้งฉางแต่พระบิดาของท่านในสวรรค์ทรงเลี้ยงดูหมู่นกท่านมีลำคายิ่งกว่านกเหล่านั้นหรือใครบ้างในพวกท่าน ที่กังวลและต่ออายุตัวเองให้ยืนยาวออกไปอีกสักชั่วโมงหนึ่งได้แล้วทำไมท่านจึงกังวลเรื่องเครื่องนุ่งหม่มจงดูว่าดอกไม้ในท้องทุ่งงอกงามขึ้นอย่างไรมันไม่ได้ลงแรงหรือปั่นได้กระนั้นเราบอกท่านว่าแม้แต่กษัตริย์โซโลโมอนเมื่อทรงบริบูรณ์ด้วยความโอ้อาตรการก็ยังไม่ได้ท่งเครื่องงามสง่าเท่าดอกไม้เหล่านี้สักดอกหนึ่ง ในเมื่อพระเจ้าทรงตกแต่งต้นหญ้าในท้องทุ่งถึงเพียงนั้นต้นหญ้าซึ่งอยู่ที่นี่วันนี้และพรุ่งนี้ก็จะถูกโยนลงในไฟโอ้ท่านผู้มีความเชื่อน้อยพระองค์จะไม่ทรงตกแต่งท่านมากยิ่งกว่านั้นหรือฉะนั้นอย่าก,กังวลว่าเราจะเอาอะไรกินหรือเราจะเอาอะไรดื่มหรือเราจะเอาอะไรนุ่งหม่ม พระคนที่ไม่มีพระเจ้าขนขวายหาสิ่งเหล่านี้และพระบิดาของท่านในสวรรค์ทรงทราบว่าท่านจำเป็นต้องมีสิ่งเหล่านี้แต่จงสแสวงหาอาณาจักรของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อนและพระองค์จะประทานสิ่งทั้งปวงเหล่านี้แก่ท่านด้วยเพราะฉะนั้นอย่าวิตกกังวลเกี่ยวกับพรุ่งนี้เพราะพรุ่งนี้ก็จะมีเรื่องวิตกกังวลเกี่ยวกับพรุ่งนี้เองแต่ละวัน ก็มีความเดือดร้อนของมันพออยู่แล้ว